เปิดภาพจากกล้องวงจรขวัญ อุษามณีฟาดกลับหลังถูกแม่บ้านแฉ ก่อนหน้านี้จากกรณีที่ก่อนหน้านี้เพจชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความเป็นโพสต์ของอดีตแม่บ้านของดาราดังท่านหนึ่ง โดยเธอเล่าประสบการณ์ชีวิตที่ไปทำงานบ้านดาราดังว่าเราเดินทางไปรามอินทราวันที่ 29 สิงหาคม ตอนคุยบอกว่าดูแลน้องหมาน้องแมวอย่างเดียว งานบ้านไม่ต้องทำเพราะมีแม่บ้านอยู่แล้ว พอไปถึงงานบ้านทุกอย่างต้องทำจ้าทำงานเลี้ยงน้องหมา 24 ชั่วโมงจ้า ห้ามนอนจะได้พักตอนที่ไม่มีงานจริงๆได้นอนแค่1ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้น หลังจากนั้นทำเอาโซเชียลโยงกันไปที่ดาราสาวขวัญ อุษามณี เพราะก่อนหน้านั้นพบว่าเจ้าตัวได้โพสต์ประกาศหาคนเลี้ยงสุนัขและแมว แต่อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแค่ข้อสงสัยของชาวโซเชียลเท่านั้น ต้องรอฟังความจริงจากคนที่นำเรื่องนี้มาโพสต์และจากปากของสาวขวัญด้วยล่าสุดนางเอกดังขวัญ อุษามณีที่ถูกโยงในประเด็นนี้ได้ออกมาเปิดใจยอมรับว่าคือหนูเอง แต่ความจริงไม่ใช่อย่างที่อีกฝ่ายกล่าวอ้างเลยแม้แต่น้อย เป็นฝ่ายอดีตแม่บ้านด้วยซ้ำที่ทำเจ้านุ่มนิ่มน้องหมาของสาวขวัญเกือบตาย จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล เมื่อถามถึงเรื่องที่ให้แม่บ้านกินจานข้าวเดียวกับสุนัขที่เลี้ยง ขวัญได้เผยว่าไม่มีจะบ้าหรอพี่ใครจะทำแบบนั้น พนักงานในออฟฟิศก็อยู่ที่บ้านขวัญ ถ้าขวัญทำแบบนี้เท่ากับว่าพนักงานขวัญ 4-5 คน 6-7 คนที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยก็มีความผิดปกติในภาวะจิตใจเหมือนกันหมดหรอ ล่าสุดใน Facebook ของขวัญได้โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดแฉพฤติกรรมแม่บ้านอ้างว่าได้นอนแค่1ชั่วโมง แต่แท้จริงแล้วแม่บ้านนั้นเขานอนตั้งแต่2ทุ่มกว่าๆจนถึงเช้า ซึ่งหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปด้านแฟนคลับต่างแนะนำให้ขวัญฟ้องกลับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และสาวขวัญจะดำเนินการอย่างไรต่อไป คงต้องรอติดตามชมต่อ โดยก่อนหน้านี้มดดำคชาภากล่าวในรายการวันที่ 7 กันยายน 65 ว่าใครทำแบบนี้ได้เพี้ยนเพี้ยนกว่าฉันแล้ว ถ้าสมมุติดาราคนนั้นให้คนไปกินข้าวชามเดียวกับหมา ฉันว่าเพี้ยน ถ้าน้องเล่นโซเชียลขนาดนี้จะยอมกินข้าวจานเดียวกับที่คลุกให้หมาทำไม ที่ให้นอนชั่วโมงเดียว ฉันก็ไม่เชื่อ ถ้าน้องเล่นโซเชียลน้องจะต้องขอความช่วยเหลือ ถ้าให้กินข้าวชามเดียวกับหมา ไม่ให้หลับให้นอน เชื่อว่าแจ้งตำรวจจับได้เลย มดดำกล่าวด้วยว่าหนุ่มกรรชัยต่อสายให้ฉันคุยแม่ขวัญบอกจะบ้าหรอ ขณะที่มดดำเองก็บอกว่าไม่เชื่อ ฉันถามแม่ให้เขากินข้าวกับหมาหรอ แม่บอกว่าฉันจะถ่ายรูปให้เธอดูบ้านฉันจานเยอะแยะ ใครจะให้ไปกินข้าวกับชามหมา ฉันก็ไม่ได้ร้ายขนาดนั้น